Flirt or Friendly
Flirt or Friendly
มา
รายการใหม่อะ
รายการไม่
ข้อแรกแชร์เพลงให้ฟังแบบส่งเพลงให้ฟังหนึ่งสองสาม
Friendly
Friendly เฟิร์สก็คือคนเดียว
ทำไมคะ
จะมาส่งเพลงให้ฟังทำไมเพื่อนเขาไม่ส่งเพลงให้กัน
อ้าวกูส่งเพลงให้มึงฟังว่ามึงเพลงนี้ดีมาก
เอา
friendly ปะ
ไม่มึงไงแต่หมายถึงว่า
อ่ะโอเคมันเป็นเรื่องความเห็น
อ่า
แปลกๆอ่ะทำไมอ่ะทำไม
ความเห็นอ่ะเป็นความเห็น
friendly อ่ะ
เอาเพื่อนเป็นไอดอลส่งเพลงมาออกเพลงใหม่
เพราะว่า
ออกเพลงใหม่แล้วฟังด้วยปั่นวิวหน่อย
รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติอะไร
เอออะไรก็ได้
เออนี่คิดมันออกนี่รู้สึกว่าถ้าเพลงก็โอเคพอได้อยู่
พอได้อยู่ ได้อยู่
ใช่เหรอแบบอยู่ดีเป็นเพื่อนกันส่งเพลงมาแบบเอ้ยลองฟังเพลงนี้สิอย่างเงี้ยเหรอ
แบบเฮ้ยมึงเพลงนี้ดีมากเออ
ฉันมีบ่อยนะ
เออ
โอเคไม่เคยก็ได้อ่ะ
เออ
อ่ะมามามา
เพลงนี้ดู4EVE มากอะไรเงี้ย
อ่ะข้อต่อไปลูบหัว
มา
หนึ่งสองสาม
Flirt
Flirt
จะมา friendly ไม่ได้แกจะบ้าเหรอ
ไม่ได้นะคะ
เราไม่ใช่หมานะจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่ต้องมาเอ็นดู
<laughs> no block block
no no
no block back
เฮ้ยอันนี้คือกูจีบมึงปะอ๋อนี่ไม่ใช่หัวนี่เป็นเสื้อ
จิโอ๊ย
ข้อถัดไปถามถึงบ้านยังทุกครั้งที่แยกกันหนึ่งสองสาม
Flirt
Friendly
friendly
อ้าว
ใคร flirt อะ
ฉันตอบ flirt
ทำไมอะ
flirt เหมือนกันนะ
ไม่รู้รู้สึกว่าก็โตๆกันแล้วมันกลับบ้านมันดูแลตัวเองได้ไม่ได้เห็นต้อง
อ่
เป็นแค่มึงในคนเดียวในโลก
เป็นห่วงขนาดนั้น
ฉันรู้สึกว่า friendly เพราะว่าแบบปกติเนี่ยเป็นคนติดถามเพื่อนอยู่แล้ว
เออเออ
อ๋
เวลาแบบ
เออเป็นเราเป็นห่วง
อ
จะจากกับใครอะไรเงี้ยก็จะบอก
เพื่อนใช่ไหม
อ่าอ่าเออเออ
เพื่อนแบบเออถึงบ้านบอกด้วยนะหรือว่าแบบ
อ๋อเออว่ะเออเออเออ
เออหรือว่าแบบว่า
เออแบบก็เลย
เออเออเออ
ถาม
รู้สึกว่า
เออ
เพื่อนถึงบ้านยัง
ปกติ
ไม่แต่อันนี้คือไม่ได้ถึงบ้านบอกด้วยนะอันนี้คือถึงบ้านยังนะหมายถึงว่าทักตอนแยก
อันนั้นก็จริง
เออถึงบ้านยั
ไปแล้วแล้วก็แบบถึงบ้านยัง
ง
ก็เออก็ทักไปนะฉันก็ทักไป
อ๋อโอเค
ถึงยังอะไร
โอเคโอเคอ่ะ
รักเพื่อนน้อง
อย่างเงี้ย
เออ
มึงอ่ะ
เออ
ต่อไปไลค์ทุก story
อู
อืมอืม
เฮ้ยนี่ยากอ่ะ
ไลทุก story
อืม
กูยากเหมือนกันเพราะกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใคร
ทุก story เหรอ
like story กูบ้าง
แต่ว่าสมมติ
assume
close friend สมมติ
assume
close friend
ทุกแบบทุกจริงๆ
ทุก story
อืม
โอเคเอามา
โอเคหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สองสาม
สาม flirt
friendly
friendly
อ้าวเห็นไหม
ใคร first
ฉัน
นี่ flirt
friendly วะ
friendly
ไม่รู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนปกติอะมันก็จะไลค์แค่แบบบาง
อุ๊ย
อ่
อัน
บางอันที่
า
อ่าอ่า
ถูกจริตจริงๆป่ะ
แล้วอันเออที่รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นเราในมุมนี้แต่ว่าถ้าเกิดไลค์ทุกอันที่แบบเราแชร์หมาก็ไลค์เราแชร์เพลงก็ไลค์เราเรียงรูปที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเราก็ไลค์อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่มีหน้าเราก็ยังจะไลค์อะรู้สึกว่าอันนี้มันแบบตั้งใจจะ flirt อยู่แล้วปะ
อืม อืม อื ม
อุ้ยไม่รู้อ่
แบบว่าให้เราเห็น
เข้าใจ
ให้รู้
ป่ะว่า
ะ
ว่ามีใจอ่ะ
เขาเออว่า
อ่
เออ
เขาแบบเห็นเราตลอดนะป่ะ
า แต่มันมีเพื่อนกูที่เป็นบ้าอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แบบไลค์
จริงเหรอ
หรอ
เหมือน
ไลค์ทุกอันอะแบบเห็นแล้วก็กดเห็นแล้วก็กดเห็นแล้วก็กดแบบโอ๊ะ
เป็นคน เออ เห็นไลค์ ไลค์คือบางทีอะแม่งจำไม่ได้ด้วยว่ากูลงอะไรแต่ไลค์
ชินมือเหรอ
เฮ้ยกูเคยถามเว้ยว่าแบบไลค์ทำไมอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าก็อยากให้รู้ว่าเออมีคนเห็นนะ
อะไรเงี้ย อืม อ่าเออเขาก็มอง
อะไรเงี้ย ว่าแบบ
จิตใจด
อีกมุมนึง
เหมือนลีงโพสต์แล้วกดไลค์ให้อะไรเงี้ยเป็น
เออ
อันนี้ feel สงสารปะ
feel
กูสงสาร
เพื่อเป็นเกต
แบบมีคนดูอยู่นะอะไรเงี้ย
เออมีคนดูอยู่น
เออ
โอเค
ะ
เออ
ให้เรามีกำลังใจในการลง
เพื่อน
เออ
story ป่ะ
เอออะไรแบบ
เพื่อนเป็นคนดีจัง
อะไรแบบ
มา
โอเคหนึ่งสอง
เออยังไม่ถาม
เออยัง
โอเค
<laughs> คำถามถัดไปไปส่งที่บ้านทางที่แบบไม่ใช่ทางผ่าน
โอ้
โอ้เป็นแกร็บอันนี้
โอ้ โอ้
เฮ้
เป็นแกร็บ
ย
ได้แล้วเหมือนกัน
โอเคหนึ่งสองสาม
มา สองสาม
Flirt
Flirt
friendly
เฮ้ย
น้องโจคะ
อธิบายมาเด
เขาไม่รู้คือแค่รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆไงก็อาจจะแบบว่าไม่อยากให้เพื่อนกลับคนเดียวอะไรเงี้ย
อ่า อืม
อ่าก็ถูกถามว่าถูกไหม
เข้าใจ
ใช่ปะ
ก็ถูกก็ถูกส่วนหนึ่งก็ถูกส่วนหนึ่ง
เข้าใจได้คือมึงสามารถไปส่งเพื่อนได้
ทุกคนเลยเหรอ
ไม่คืออย่างถ้าเป็นกูไงกูไม่ไปส่งสักคนอยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าถ้าโดนไปส่ง
เออ แต่ถ้าแบบมาส่งก็จะรู้สึกว่าแบบเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นเออ
ไม่แต่มันก็น่าจะมีนะคนอย่างนั้นอ่ะมันมีเว้ยคนที่แบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่ง
ไปส่งเออ
อืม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 
มันมีแต่สำหรับนี่ก็ยังรู้สึกว่าแบบมันไม่เป็นไรฉัน
แต่เราคิดไง เข้าใจ
อืม
ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
เอ้ยแต่ถ้ามีคนมาทำอย่างงี้กูก็จะคิดแบบ
เออคิดเหมือนกัน
เออนิดนึงอะไรเงี้ยป่ะ
แต่กูมีเหตุผลที่ตอบว่า flirt นะ
อืมอืม
เออ
คือถ้ามันคนละทางจริงๆอ่ะแปลว่าเขาอยากแบบมาห้องเราต่อ
เฮ้ย คือแบบอยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันบนรถก็ได
เอ อ้ เผื่อเขาอยากขึ้นมากินน้ำบนห้องเราต่อ
ก็อาจจะสงสารหรือเปล่า แรงว่ะ
น้ำเขาหาซื้อยากเนาะแถวบ้าน
ต่อดีกว่า
มา
คนเขินหนึ่งอ่ะไม่ใช่
เอา
นะไปแยะ
เล่นอยู่คนเดียว
อะไร
แล้ว
เล่นเสร็จแล้ว
เขินจัด
อ่ะโอเคส่งรูปให้ดูแล้วบอกว่านึกถึง
ว้าว
แบบเห็นอะไรแล้วก็โอ๊ะอันนี้แล้วก็นึกถึงเธอ
เอออันนี้นึกถึงเธอก็เลยส่งให้อะไร
อืมอืมอืม
หนึ่งสองสาม
Flirt
Flirt
นี่
ฮะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ออกแนวโรแมนติกอะตลกอะมึง
อ๋
อ๋อแค่ว่า
แบบส่ง
อ
เห็นหน้ามึงแล้วแบบ
เออ
อ่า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 
มันขำดีเห็นมึง
สมมติเห็นหมาอะไรอย่างเงี้ยหมาแบบแล้วก็ส่งมา
สมมุติถ่ายรูปเห็นรูปปลาอ๋อเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เอออะไรแบบนั้นเออใช่เหมือน
อ๋
เอ้ย
ที่มึงนี่อะไรอย่าง
อ
เราต้องตั้ง
เงี้ย
อ๋อเอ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 อ
mindset ว่าคนนี้เป็นสเปคเราด้วยดิ
เป็นสเปคเหรอ
งั้นก็ flirt หมดอ่ะ
เออ
เออใช่ถ้าสเปคทุก
คิดไปเอง
เอาให้เข้าทาง manifest
ข้ออะเอาจริงถ้าสเปคก็ทุกข้อไอ้เหี้ย flirt หมด
ต้องดูว่า bias มันไปทางไหน
เออ
เออแต่ว่าถ้านึกถึงฉันว่ายังไงก็
มันดูใส่ใจอ่ะไม่รู้ว่ามันดูแบบ
เออมันดูแบบมันนึกถึงทำไม
ใช่
ไม่รู้สึกว่ามันแล้วแต่ว่ามันเป็นมีมตลกหรือแบบอะไรอ่ะ
อะไรเงี้ย
เออเออเออใช่แล้วแต่อัน
เข้าใจว่า คือถ้าเพื่อนอะมันส่งอยู่แล้วแต่ว่ายังมันก็ขำเว้ยแต่ถ้าเป็น
แต่มีมตลกก็นึกถึงเราก็แปลกๆปะไม่หรอ
ก็ได้อยู่ถ้ามีตัวอย่างได้อยู่คือถ้าสมมติตลกจริงแบบคำออกเสียงเนี่ยโอ้ยนี้เห็นด้วย
เออใช่ อืมอืม
เออ
อะไรเงี้ยเอามาหมดยัง
ถามต่อถามเลย
อ๋อเออเอาอ่ะอ่ะ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าเออแบบไปไหนก็กางร่มให้ถือของให้หรือว่าเดินริมถนนก็มาแบบยืนข้างนอกให้อ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ๋
ให้เราเดินให้เราอยู่ข้างในอ่ะ
เออ
อเดี๋ยวรถเฉียวเธ
อ่า
เออใช่
อ
อ๋อ feel นั้น
อะไรอย่างงี้หนึ่งสองสาม
Friendly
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 เอา
เอาตอบ flirt เหรอ
เออ
ทำไม
ก็มันคือการ take care เพราะรู้สึกว่าไม่รู้อะแบบมันคือการ
อืม
take care อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
เหมือนเป็น basic take care ทั่วๆไป
เออคือนี่กับเพื่อนจะรู้สึกว่าแบบเออมึงดูแลตัวเองตัวใครตัวมันเราเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า
อ่า
อืม
มีคนที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอ่อนแอกว่าต้องดูแลเราแบบ
อืม
จะนิดนึงละ
อืมอืม
อืม
สำหรับนี่นี่รู้สึกว่าบางทีมันเป็นพื้นฐานเขาโตมาแบบนั้น
พื้นฐาน เอ
อ๋อ
อืม
อแบบ gentleman
นึกออกอาจจะเป็นคนชอบ take care
ใช่ใช่เป็นคนแบบนั้นไม่แต่ว่ามันจะ
เออใช่เพราะรู้สึก
sense ได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบดูโตมาแบบนี้กับทำกับเราคนเดียวอะ
อืมอืม อืม
เออ
มันจะดูออก
นี
เออเออ่เออเออ่
นี
ไม่เพราะกูทำแบบนี้กับอีไมค์ทุกครั้ง
อ๋อจบค่ะ
ใช่
กูแบกของ
จริงๆแล้ว
เพราะอย่างนี้เลยนะ
ให้มันกูถืออะไรให้มัน
จริงๆแล้วมึงหวั่นไหว
คะ คู่จริงว้าว
จะอ้วก
นะคะ
เนี่ยแหละค่ะ friendly
เออ
อ่า
friendly หลักฐานอยู่นี่
มาต่อไปบอกฝันดีทุกคืนหนึ่งสองสาม
Flirt เพื่อนกันเขาให้บอกฝันดี
Flirt
มันจะมาบอกฝันดีทุกคืนทำไมเอะอะอะไรอยู่ดีอยากบอกฝัน
กันปะ
เออเราไม่ต้องบอกฝันดีเพื่อนทุกวันก็ได้
ดี ถูก
ถูก
แม่ยังไม่เห็นบอกเลย
ขอให้มีเวลานอนก็พอ
ใช่
ไหนมีใครมีข้อไหนอยากจะพูดขึ้นมาไหม
อะไรน่าสนใจ
คำถามเหรอ
เออ
Yeah
อันนี้ดีกว่าเราลองแบบว่า
อืม
ครีเอทีฟด้วยอาชีพ
อืม
เปย์เราทุกอย่าง
จ่ายให้หมดเหรอ
แบบว่า เออแบบไปเที่ยวกินข้าวเออเราดูแลเธอเธอไม่ต้องออกเราจะออกปุ๊บแบบแย่งบัตรคืนไม่ต้องเราจัดการให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้นอกเรื่องค่ะอันนี้ประสบการณ์ตรงปะคะหรืออะไร
เอา
แปลก
opinion อยากรู้เฉย
อ่ะอยากรู้
Opinion
หนึ่งสองสาม flirt
Flirt
แบบเพื่อนกันมันก็ต้องแชร์กันอยู่แล้ว
ๆเออ
ใช่ยิ่งเพื่อนกันยิ่งรู้สึกว่ามึงแชร์กันไหมยกเว้นแบบบางโอกาสจริงๆที่
ต้อง อ่า
มึงไม่ต้องมาดูแล
มันรู้สึกว่าเอ้ย
ไม่ต้องมาอยาก
กูเออ
เออ
ดูแลขนาดนั้น
เออยกเว้นบางโอกาสอย่างเช่นแบบวันเกิดอะไรเงี้
ถูก เออ
เรา
อะไรอย่าง
ยเอ้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงมึง
จัดการ
นั้น
วันเกิด
ให้
ใช
อ่ะโอเค่ อันนี้โอเค
เออ
คือถ้าสมมติแบบเลี้ยงแล้วก็แบบคราวหน้าแบบมึงต้องเลี้ยงกูนะอันนี้ make sense แบบสลับกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
อืมอืม
เอ้ย
ได้
อันนี้ถือกระเป๋าให้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
Flirt
friendly
Friendly
เฟิร์ส
Flirt
หรอ
แต่กูให้มึงตลอด
มึงชอบยื่นมาให้กูถือค่ะกูถือกระเป๋ามึง
เออ
เออใช่
ตลอดนะคะ
พอลองนึกภาพแบบเป็นโค้กที่พูดเมื่อกี้ก็แบบเอออันโยก็ถือกระเป๋าให้กูบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มึงแต่มันต่างกันเว้ยคืออย่าง
เออ
อืม
โค้กสมมติกูกับโค้กอะคือกูยื่นให้มันเลยแบบยื่นอะ
อืม อ๋อ
แบบเอาไป
แต่กูไม่เคยบอกว่าเอามานี่เดี๋ยวกูถือให้
เออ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 
ใช่โค้กคือยื่นให้เลยเพราะว่าแบบ
ฝากถือ
เออฝากถือหน่อยมึงแข็งแรงกว่ากูนะกูตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็ยื่น
ฝากถืออะไรเงี้ย เออ
ไม่แต่มึงก็เป็นนะเจ้สมมติว่าเวลาแบบเห็นใครทำอะไรยุ่งๆมึงก็แบบลองถือกระเป๋าให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อกูก็ไปคว้าเหมือนกันอ๋อเออว่ะ
นั่นแหละอัน
ใช่
อุ้ยหรือมันคือ
in case แบบ
In case แบบ
friendly ว่ะ
in case แบบถือตลอดแล้วมาถึงว่าแบบไปถึงแบบเดินห้างกันก็ถือให้แม่งทั้งห้างทั้ง
เออแบบถือให้แบบสมมติเราไปทำงานมาพาพายเป้มาแล้วไปเดินห้างกันต่อแล้วก็แบบเออเดี๋ยวสะพายให้
อ่า ถ้า
เหมือนตอนมัธยมอ่ะที่จะสะพาย
อะไรเงี้ย
คือถ้าแบบนั้นมึงก็ชอบลำบากแหละ
กระเป๋าให้
<laughs> ถ้ามึงจะชอบถือตลอดมามึงก็ชอบลำบาก
อุ้ยเออแต่พอพูดถึงเคสอย่างนั้นก็เออแต่นี่ก็ยังรู้สึกว่าถ้าเขาเป็นฝ่าย offer อะอาจจะ
เอ
ยังไงก็
แบบอุ๊ย
อ
มีใจ
ดูแบบ
เออนิดนึงแต่ถ้าเรายื่นให้อันเนี้ยคือเป็นเพื่อนกัน
อืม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 
มึงเอาไป
เออ
อ๋อ
ถูกยากอ่ะแบบ complicate นิดนึง
อืม
ต้องแบบต้องมีขอบเขาแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนแบบไม่ได้สนิทมากเลยต้องแบบมองในสถานะแบบว่าเพื่อนไม่
แล้วแต่สถานการณ์ด้วย เออ อ่า
เออ
ได้สนิทมากอะไรอย่างเงี้ย
ยากอ่ะมีใครคิดเลยออก
จำวันเกิดเราได้
มึงอันนี้ค่อนข้างยากในการตอบเพราะว่าทุกคนรู้จักวันเกิดพวกเราเว้ย
เออ อ่ะถ้าเราคิดว่าเราไม่ใช่ 4EVE
ไม่เพื่อนเนี่ยเพื่อนแบบ
ไม่
โอเคอ่ะถ้าเราไม่ใช่4EVE
ต้องเพื่อนไม่ใช่สนิทมากเพื่อนแบบ
ลองคิด เออนึกออกสมมติว่าเราคิดว่าไม่ใช่4EVE
เออ
แล้วอยู่ดีเขาก็แบบเออเนี่ยเดี๋ยววันที่นี้ก็วันเกิดมึงแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
น่าสนใจ
มาหนึ่งสอง
โอ้ยอะไรคิดไม่ออกอ่ะ
เออเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
โอเค
เออ
หนึ่งสองสาม flirt
คิดออกแล้ว Friendly
Friendly ไม่รู้แค่รู้สึกว่ามีเพื่อนแบบนี้เยอะที่จำวันเกิดได
ใช่มันมีคน ประเภทนั้นคนประเภทที่จำวันเกิดทุกคนได้แบบเพื่อนแบบนั้นมันมี
้ แต่เข้าใจ sense ที่รู้สึกว่า flirt เพราะว่าพอเรื่องแบบเนี้ยมันทำให้แบบรู้สึกว่าใจฟูเว้ยเพราะว่า
เอ้ย special
เออเพราะว่านี่เป็นคนจำวันเกิดคนอื่นไม่ค่อยได้
นึกออก
กูจำได้หมดเลย
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออสำคัญอะต้องสำคัญถึงจะแบบ
กูว่า เออ ที่กูตอบ friendly เพราะกูรู้สึกวันเกิดกูจำง่าย
เราเกี่ยวที่อะไรนะกูลืม
22 เดือนสอง
22 กุมภา
22เดือนสองปี2000เออรู้สึกแบบ
อ่า
อ๋อมันก็เลยแบบเป็นสอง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 หมด
น่าจะจำได้เออใช่
อ่ะจะปิดคลิปยัง
คิดไม่ออกแล้ว
ที่เหลือก็ได้
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP 1นะคะ ถ้าใครอยากดูอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกคอนเทนต์ว่า
โอ้ ย แล้วอันนี้ชื่อรายการอะไรคิดเร็วคิดเร็ว
อันนี้ก่อน การ
เพื่อนค่ะ
อะไรแกงพวกมึงอะไรอะไรนะที่ต้องถ่ายกันสามคน
ไปส
มัน
ฮัน
ละลายเหรอ
มีชื่อแล้วชาละลายเหรอ
ทริกอ๋อ ไม่ใช
ไม่ใช่กูเป็นผู้จัด
่
ฮันแน่ฮัน
ฮัน
แน
แน่
แน่
่
กูเป็นผู้จัดการในนั้นอีกทีหนึ่ง
อ๋
อ๋อ
อีคน
อ
เฮ้ย
ถือแฟ้มบอร์ดอะ
เหมือนมาก
อีคนถือแฟ้มบอร์ดในการ์ตูนอีกทีหนึ่ง
อุ้ยเหมือนจัง
ฝากเร็ว ถ้าใครอยากดูฮันแน่เร็ว
โอเค ถ้าใครอยากดูพวกเราฮันแน่นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เลิศเลิศเลิศ